ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สุภมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความมุทิตาปราโมทย์ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งพระราชฤทัย หมายมุ่งประโยชน์ชนสุขของประชาราษฎร เป็นเป้าหมายแห่งการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มานาน ถึงเจ็ดทศวรรษ ทรงถึงพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันสอดคล้องมั่นคง อยู่ในธรรมะ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในข้อเมตตา คือความผูกไมตรีทั่วไปในสรรพสัตว์ อันเป็นคุณธรรม สำหรับพุทธาธิบัณฑิตทั้งหลาย นับแต่โบราณกาล แม้สมเด็จพระบรมศาสดา ก็ได้ทรงบำเพ็ญพระเมตตาบารมีมาแล้ว นับอเนกอนันตชาติ ทรงเล็งเห็นสภาวะความเป็นไปของหมู่สัตว์ จึงทรงตั้งพระปณิธาน จะช่วยให้เจริญสุขโสมนัสยิ่งขึ้นไป ด้วยพระเมตตาการุณดังนี้ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ก็ได้ทรงดำรงพระเมตตาธรรมไว้เป็นพรหมวิหาร เครื่องอยู่ประจำเรือนพระราชหฤทัยมิได้คลาดเคลื่อน แม้หมู่สัตว์จตุบททวิบาทก็ยังได้อาศัยพระเมตตาบารมีเป็นที่พึ่ง จึงได้รับความปลอดภัย ทรงวางพระองค์ประดุจมารดาบังเกิดเกล้าของชาวไทย ทรงประสิทธิ์ประสาทความร่มเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งใหญ่มาสู่ราชอาณาจักร ต้องด้วยหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา สมดังพระราชมัญญา ธรรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ขอปวงประชาราษฎร จงมีจิตสโมสรสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันฉลองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการแผ่เมตตา คือความรักความปรารถนาดีต่อกันอย่างจริงใจ เพื่อความผาสุกของลูกหลานไทยจักบังเกิดขึ้นได้ สมดังพระราชหฤทัยปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา โปรดอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นกำลังพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นมิ่งขวัญแห่งราชอาณาจักรไทย ตลอดกาลเป็นนิจเทอญขอถวายพระพร